สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่คู่สุขคนครับมื้อนี้มาพ้อกับครัวลุงต๊อด Channel มื้อนี้ลุงต๊อดจะพาพี่พาน้องมานึ่งปลานิลครับ นึ่งปลานิลกินกับ นี่ครับ แจ่วปลาร้าครับ ส่วนผสมเฮาก็จะมี อันนี้เครื่อง ทั้งเครื่องตำแจ่วเลยกับเครื่องนึ่งปลานะครับส่วนข่าตะไคร้ใบมะกรูดเฮาสิเอายัดในโตท้องปลานะครับ แล้วก็ ส่วนมะเขือเทศกระเทียม หอมแดงพริกมะนาวเฮาสิตำแจ่วปลาร้านะครับผม นี่ หม้อเฮาก็กำลังเดือดนะ น้ำกำลังเดือดครับ เฮาจะนึ่งใส่ซึ่งนี่ครับ แต่อันดับแรกเฮาจะนึ่งปลาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเฮามาหมักปลาก่อนนะครับผม เอาละครับเฮามาหมักปลากันเลยครับที่นี่ อันดับแรก ใส่น้ำปลาเลยครับ ใส่น้ำปลาปึ๊บ ใส่ทั้งสองด้านเลยอันนี้ ส่วนตัวปลาเขาจะบั่งทั้งสองครับเนี่ย บั่งให้มันเข้าเนื้อครับ แล้วต่อด้วย ผงปรุงรสนิดหน่อยครับ ใส่ผงปรุงรสเพื่อความนัว ใส่ทั้งสองด้านเลย มันจะได้เข้าเนื้อครับ ใส่นิดหน่อยครับบ่ต้องใส่หลาย แล้วก็ เกลือนิดหน่อยครับโรย จริงๆเขาก็ใส่น้ำปลาไปแล้วครับ เราใส่เกลือโรยนิดหน่อย หมัก หอมๆกินกับแจ่วปลาร้าครับ มันเข้าเครื่องครับ เดี๋ยว ที่เด็ดเขาก็คือตรงนี้ครับ ซอสสูตรพิเศษ ซอสครับปลาแดงๆนะครับ นี่ ดับกลิ่นคาวครับ ดับกลิ่นคาวของปลาใส่ไปเลย มันเข้าเนื้อ ลูบมันเข้าเนื้อครับ หลังจากนั้นครับ เราก็เอา ตะไคร้ ยัดเข้าไปในโตท้องปลาครับ ครึ่งหนึ่ง กับข่าครับ ครึ่งหนึ่ง เหลือจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยโรยครับโรยข้างตัวปลามันจะได้กลิ่นหอม แล้วก็ใบมะกรูดครับ ยัดเข้าไปในตัวปลา ยัดเข้าไปเลย เอา เทิงเสียงรถเทิงเสียงเคาะ เทิงเสียงเกียร์บัดนี้เอาเข้าไป <laughs> อ่ะ เรียบร้อยครับ ปลาเราก็ เริ่ม เข้าที่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยเอาลงเตาครับรอน้ำเดือดแป๊บนึงนะครับรอติดตามครับ เอาละครับหลังจากที่เรานึ่งปลาแล้วเราก็ น้ำเรากำลังเดือดครับเฮ้ย กำลังเดือดเลย ฟังซึ่งให้ดีๆตรงๆแล้วก็เราสิเอาปลาลงครับเรา นี่ครับเอาใส่จานครับเพราะว่าพื้นที่เรา มันน้อย <laughs> ถาดเขาบ่ได้ครับเอาเลยใส่จานเอาลงไปเลยครับ นี่โอ้พอดีเลย หางก็สิหล่นหน่อยนึงเอาลงไป ส่วนนี้ครับ ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เหลือเราก็เดี๋ยวค่อยมาฉีกแล้วเราก็ฉีก นี่ครับเอามะเขือลงนำครับ เพราะว่า มะเขือเราสุกยาก เราจะลงก่อนครับส่วนผัก อย่างอื่นเราค่อยลงทีหลังครับมีเห็ด นี่ครับ ผักอย่างอื่นเราก็มีเห็ดโอ้อันนี้ต้นหอม <laughs> มี ยอด แคแล้วก็ดอกแคครับแล้วก็กวางตุ้ง แต่ว่าเราสิ เอามะเขือลงก่อนครับเพราะมันสุกยาก ใส่ด้านขอบ เพราะซึ่งเราไม่มีอันเดียวครับมีชั้นเดียว เขือสุกยากเราก็ลงก่อน ส่วนข่าตะไคร้เราก็โรยครับ ข่ากับตะไคร้ โรยไปเลย สมุนไพร ดับคาวปลาแล้วก็ความหอม สุดยอดเลยครับ ส่วนใบมะกรูดครับฉีก ลงไปเลยครับ ใส่หลายๆมันจะได้หอมครับ ใบมะกรูดยิ่งใส่หลายยิ่งหอมครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะนึ่งปลาแล้ว เราก็มานึ่งผักต่อแล้วค่อยเรามาตำพริกครับ รอติดตามนะครับผมช่องครัวลุงต๊อด Channel เราปิดฝาเลย นึ่งไว้ประมาณ 20 นาทีครับ ฟ้าบ รอติดตามนะครับ เอาละครับพี่น้อง ผ่านไปประมาณ 10 นาทีครึ่งทางเรามา เปิดเบิ่งครับสำรวจเบิ่งว่ามันสุกยังครับ หรือว่ามันเป็นจั่งใด นี่ ว้าว เบิ่งพี่น้องอู้จะแซ่บบ่ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งใกล้ๆครับ อู้พู้นน่ะ ยังบ่สุกครับ แต่ว่าเนื้อกำลังแตกอู้ปลาสดแรงครับ หวานๆเลยครับผม ส่วนมะเขือก็กำลังจะสุกครับ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนครับ รอติดตามนะครับ อีก 10 นาทีครับ ใกล้สุกแล้วฟ้าบ เอาละครับพี่น้อง ครบเวลาแล้วเราก็มาเบิ่งปลาเราเลยครับ ที่เรานึ่งไว้ครับ ปึ๊บฟอบโอ้โห สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วสุกแล้วแต่มะเขือเรายังบ่สุกครับ เดี๋ยวเราสินึ่งต่อครับ เดี๋ยวเราสิเอาผักลงครับปึ๊บ ปลาเราก็สุกแล้ว เดี๋ยว รอติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะมานึ่งผักต่อครับ นี่ครับพี่น้อง ส่วนปลาสุกแล้วเราจะมานึ่งผัก ดอก แค่ยอดแค่ครับ แล้วก็กวางตุ้ง เดี๋ยวเราลงกันเลย ส่วนมะเขือเราก็ลง นึ่งต่อครับผม เพราะไอ้พวกนี้มันสุกง่ายครับ ปึ๊บเขือสุกยากเราต้องนึ่งสองรอบกับพร้อมกับปลา ใส่ไปได้หลายครับ ผักมาเต็มเต็มเต็มเลยครับมื้อนี้ <laughs> จัดกันเต็มๆเลยครับผัก เดี๋ยวมันก็ยุบครับ แค่ไปเลย ใส่ลงไป เดี๋ยวมันก็ยุบครับ น้ำเรากำลังเดือด ผักลงไปเลย ต่อด้วยเห็ดครับ เห็ดเฮา กินหวานๆ ปึ๊บ โอ้มีพริกลงไปน้ำพร้อม <laughs> นี่ใส่เข้าไป ปิดฝาเลยครับวันนี้ รอให้ผักสุกอีกรอบครับ แล้วค่อยเอามาคั่ว คั่วพริก คั่วตำแจ่วครับ รอติดตามนะครับ เอาละครับพี่น้อง เฮามาเบิ่งผักเฮาครับ ว้าว พุ้นนะ เบิ่งเห็ด เห็ดยังบ่ทันสุกครับผม เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งครับ แต่ผักน่าจะใกล้จะสุก สุกดีแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ เห็ดน่ากินอีหลีครับ จ้ำแจ่วปลาร้าแซ่บๆ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องครัวลุงต๊อด Channel เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ครัวลุงต๊อดได้ด้วยครับผม รอติดตามนะครับ เอาละครับพี่น้อง มาเบิ่งผักเฮาอีกที สุกแล้วครับ ผักเฮาก็สุกแล้ว ปิดไฟเลย เดี๋ยวเฮาจะออกใส่ถาดไว้ครับ เดี๋ยวเฮาค่อยไปตำแจ่ว นู่นนะ อู้ พี่น้อง ดอกแค มีประโยชน์เลยครับ ดอกแค แก้หวัด แก้ไข้ครับ ผู้ใดที่เป็นไข้เป็นหวัดบ่หายครับ กินดอกแครับรองหายแน่นอนครับ นี่พี่น้องใส่จาน ใส่ถาดรอเลย แซ่บ บักเขือเฮาก็สุกแล้วครับ โอ้ เห็ดหวานๆ เลย เห็ดนางฟ้า จัดเต็มเลยครับ เหมือนผักเหมือนเฮา ปั๊บ โอ้ ฮ้อนครับ <laughs> ฮ้อน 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 โอ้ สุกพอดีแล้วครับ บักเขือเฮา เดี๋ยวเราค่อยมาคั่วพริกแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาละครับพี่น้อง ต่อไปเรามาคั่วพริกกระเทียมเพื่อตำแจ่วครับนี่ครับ พริกกระเทียมหอมแดง แล้วก็มีมะเขือครับ แล้วก็บักนาวเฮาบ่ทันคั่ว <laughs> บักนาวใส่ทีหลัง เอาลงไปเลยครับ ปั๊บ อุ้ย เดี๋ยว บักนาว ลืม เดี๋ยวมันจะแตกครับ บักนาวลงทีหลัง เอ้ย มะเขือลงทีหลังครับ <laughs> มันบักนาวบ่ผิดบ่ถืกอีกแล้ว <laughs> คั่วให้สุกให้หอมเลยครับ ไฟบรรยากาศลม ช่วยแล้วครับมื้อนี้ แดดๆครับ มีแดด แต่ก็ลมก็เย็นดีครับบ่ถึงว่าอบอ้าวครับ คนไปเรื่อยๆคั่วไปเรื่อยๆครับ แล้วค่อยตำแจ่วปลาร้าแซ่บๆกินกับนึ่งปลา ผักหลายๆนึ่งผักหลายๆครับผม รอติดตามนะครับ เอาละพี่น้อง เฮาคั่ว พริก แล้วก็กระเทียมหอมแดงใกล้สุกได้ที่แล้วเราเอามะเขือเทศครับ มะเขือเทศประมาณ4ลูกที่มันสุกง่ายครับเราเอาลงไปคั่วนำกันเลย มันก็จะสุกพอดี พอมะเขือเทศมันสุกง่ายครับ เดี๋ยวมันจะไปแตกกับหมู่ ทำให้เป็นน้ำแล้วมันสิมาตำจะ บ่แซ่บครับ ส่วนพริกกระเทียมก็เริ่มได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราเอาลงเอาออกก่อนครับใส่ครกก่อน ตักใส่ครกไว้ก่อนครับเดี๋ยวมะเขือเทศไว้ เดี๋ยวมันจะไหม้เกินไปครับ ครับ ถึงเสียงรถเสียงเมื่อกี้ก็หอยแมงภู่มา <laughs> เอาคั่ว มะเขือเทศให้มันสุกครับ ปกติก็เอาไปย่างไปเผา มีเตาย่างครับ เอ้ย เตาถ่านครับก็ไปย่างให้มัน หอมๆแล้วค่อยมาตำครับแต่นี่เราบ่มีเราบ่ได้ย่างเตาถ่านเราก็มาคั่วเอาครับ ใส่กระทะเอาเลย แซ่บคือกันครับ เพียงแต่ให้มันต้องให้มันสุกนะครับผมถ้ายังเป็นดิบๆต้องให้ สังเกตเนื้อมันจะเป็นสีใสเลยครับผมมะเขือเทศนี่ พอมันถึกไฟมันจะอ่อนตัวเนื้อมันจะใสเลยครับ อ่อนๆ ไปตำน้ำแตกแจ๊ะแจ๊ะกินกับใส่ หอมแจ่วปลาแดกครับบัดนี้เฮ้ยแซ่บปานหยังเลยครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับเอาละพี่น้องเฮาสิมาตำแจ่วกันเลยครับหลังจากที่เฮาโขลก เฮาคั่ว หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกนะครับผมมาตำให้ละเอียดเลยเดี๋ยวส่วนมะเขือเทศเฮาค่อยตำทีหลังครับ ตำแจ่วกินกับ นึ่งปลานิลแซ่บๆ เห็นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องครัวลุงต๊อด Channel นำเด้อครับผม รอติดตามนะครับ เอาล่ะพี่น้องหลังจากเราตำหอมแดงพริกได้ทีแล้วเราก็เอามะเขือเทศลงครับ ที่เราคั่วไว้ มะเขือเทศลงไปเลยปึ๊บ ตำให้ละเอียดเข้ากันเลยครับ อู้ น้ำแตกน้ำแตนเลยมัน ตำให้ ละเอียดไปเลยครับมะเขือเทศ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันครับ เอาละครับพี่น้องเราตำละเอียดแล้วทุกอย่างเราสิมาปรุงกันเลยครับบัดนี้ แจ่วกันเลยมัน แซ่บๆกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ใส่น้ำปลาครับขั้นแรก ตามด้วย ปลาร้าครับ ใส่ไปเลย ที่ขาดบ่ได้กับผงนัวครับ ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายครับผงชูรส ตามด้วยมะนาวครับตัดเปรี้ยวจะได้หน่อย เอ้ยตัดเค็ม <laughs> ตัดเปรี้ยวเอาความเปรี้ยวตัด ความเค็มจังหน่อยครับ เข้ากัน มีความเปรี้ยวนิดๆเราบ่มีปลาแดกตอนครับเราก็เอาน้ำมันแทนครับ ชิมบัด เดี๋ยวเอาชิมก่อนครับ นัวบ่พูดเป็นไงพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆพุ่นนะ แซ่บๆเลยบัด จ้ำ คำข้าวใหญ่ๆครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ เดี๋ยวชิมกันก่อนครับ แซ่บๆพี่น้อง ตักเลยบัด ชึบ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม แจ่ว